สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับครูใสนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยดอกไม้งามตากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ดอกไม้งามตานะคะ วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะรูปร่างและก็สีของดอกไม้นะคะ การขยายพันธุ์นะคะ การบำรุงรักษาดอกไม้นะคะ ประโยชน์ของดอกไม้และก็โทษของดอกไม้นะคะเด็กๆ ลักษณะรูปร่างสีนะคะ ดอกไม้นะคะก็จะมีทั้งแบบไม่มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีสีสวยงามนะคะ เด็กๆลองไปสำรวจที่บ้านของเด็กๆดูว่ามีดอกไหนบ้างนะที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีสีสวยงามนะคะ เด็กๆ การขยายพันธุ์นะคะ ก็จะมีแบบการเพาะปลูกนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยกันปลูกดอกไม้ไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ เด็กๆ การบำรุงรักษานะคะ ดอกไม้ก็จะมีทั้งการพรวนดินนะคะ การรดน้ำพรวนดินนะคะ การไม่ทำลายต้นดอกไม้นะคะ เด็กๆ ถ้าเราอยากมีดอกไม้สวยๆนะคะ เราก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ อย่าทำลายนะคะ ประโยชน์นะคะของดอกไม้นะคะ สามารถนำดอกไม้นะคะ มาทำสีผสมอาหารนะคะ มาร้อยมาลัยปักใจกันก็ได้นะคะ การนำดอกไม้มาทำสีผสมอาหารก็จะมีดอกอัญชันนะคะ หรือว่าการนำดอกไม้มาร้อยเป็นมาลัยนะคะ ก็จะมีดอกดาวเรือง ดอกรัก ดอกกุหลาบนะคะ ดอกไม้ที่นิยมมาไหว้พระก็จะเป็นดอกบัว หรือว่าดอกไม้สีขาวๆนะคะ เด็กๆแล้วก็ดอกไม้ที่เรานำมาปักเป็นแจกันเนี่ย เด็กๆก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะคะ ทีนี้มาดูโทษของดอกไม้บ้างนะคะ ก็จะมีกลิ่นนะคะ มียางนะคะ แล้วก็มีหนามแหลมคมนะคะ ดอกไม้บางชนิดก็มีหนามแหลมคมเด็กๆถ้าเด็กๆจะไปจับต้องควรระมัดระวังให้ดีนะคะ เด็กๆ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆเนี่ยดูแลตัวเองนะคะ ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ เด็กๆ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ